คะ
จะมาทำเต่าทองค่ะ
วิธีทำเต่าทองทำยังไงคะ
เราจุ่มน้ำมาแล้วเอาสีบลูมา แล้วเอาสีที่เรา
อืม
ใช้เมื่อคืนมา แล้วก็เอามาทา
นะคะ
เห็นไหมก็จะออกมาเป็นเต่าทองเหมือนเดิม
อืม เหรอคะ
โอ๊ยมันย้อย
เออมันย้อยด้วยเหรอลูก อืมสวยไหมล่ะเธอ
มันต้องทาให้ทั่วเต่าทอง
เหรอคะ แล้วเธอไปเก็บก้อนหินมาจากไหนคะ
มาจากที่บ้านหนูค่ะ
อืม
ทำไมปิดไว้ก่อนล่ะ
ก็ต้องปิดไว้ก่อนค่ะเพราะเราถ่ายคลิปวิดีโออยู่ไงเดี๋ยวมันจะเสียงมันจะแทรกค่ะ เต่าทองเธอสีอะไรคะ
สีน้ำเงินค่ะ
เหรอ เป็นไงสวยไหมน้อง
เสร็จแล้วค่ะ คุณพ่อช่วยยกได้ไหมอ่ะ
ๆยกไปไว้ตรงนี้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ
คุณพ่อมือคุณพ่อเปื้อน
เปื้อนเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อไปล้างทีหลัง
อ้าว เต่าทองตัวต่อไปค่ะสีอะไรดีนะ
สีเลด
เหรอคะอ้าวลุยกัน
ต้องเพิ่มน้ำเยอะๆก่อน
นะคะ มันได้ที่หรือยังคะ
ได้ที่แล้ว
ไหนดูดิ เต่าตัวนี้ทำไมแบนจัง ตัวแบนจัง
ทำไมมันเดือเป็นอย่างนี้
<laughs> อ้าวทาให้น้องๆดูดิ โอ้สวยไหมคะน้องๆเต่าทองน้องเอพิวค่ะ
เต่าทองจ้า เต่าทองต้องเป็นสีแดงหมดทุกตัวเลยนะ ไอ้ผู้เก็บก้อนหินหมดทุกตัวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ แล้วทำไงต่อคะ
ยก
ยกมาเลย โอ้ได้สองตัวแล้วเต่าทอง
เอ้ยมือ หนูเปื้อนหมดกันบ้านเลย
เหรอ เต่าทองสองตัวแล้ว
เราให้มันแห้งก่อน
ค่ะ
คุณย่าหนูทาตับทอง
ใช่ อันนี้กินเห็ดไปด้วยค่ะ นี่ย่าทำ
กินโชว์น้องๆหน่อยกินโชว์น้องๆหน่อย
ไม่
เอางั้นบ๊ายบายน้องๆก่อนแล้ว
บายบาย
จุ๊บ